สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ AW8 กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะ AW8 นะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ FXKUx3 ท่านผู้ชมนะครบ300 sub แจก300 บาท 10 รางวัลครับผมท่านผู้ชมวันนี้ผมสล็อตเหมือนเดิมผมแพ็กเมติกเพย์มันยังไม่เอาเกมสตาร์เข้ามานะท่านผู้ชมนะรอเข้ามาก่อนแล้วลองเดือดแน่นอนครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้เกมที่เราจะมาเล่นคือดาโก้มังกรม่วงของเราเองครับผมท่านผู้ชมไปลุยกันเลยดีกว่ามาผมใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะผมพาไปดูรายจ่ายของเขาหน่อยว่ามันจ่ายยังไงบ้างครับผมท่านผู้ชมนะตัวมังกรสีม่วงครับผมแพงที่สุดนะรองมาก็สีแดงครับผมแล้วก็สีเขียวนะผมเอาพื้นหลังแล้วกันนะแล้วก็สีเหลืองครับผมท่านผู้ชม นี่ครับผมประมาณนี้ครับผม ซื้อเลยวันนี้ 30,000ถ้วนๆไม่ต้องอีหยังมากมายแล้วจัดให้จัดไปอ่ะขอมาจัดให้ดีกว่านะ ผมกล้าอยู่แล้วผมช่วงนี้ผมกำลังห้าว จะกินข้าวเหนียวหรือว่ากินข้าวเจ้าอ่ะผมห้าวหมดนะท่านผู้ชมนะตอนนี้นะ เราจะมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรบ้างครับผมท่านผู้ชมนะ สิ่งที่ผมอยากได้คือ Y คูณ3แล้วก็ Y ล็อก4ตัวท่านผู้ชมนะรอบกี่รอบก็ได้ครับผมท่านผู้ชมนะไม่ซีเรียสนะแต่ตัวที่ไม่อยากได้คืออันนี้ <laughs> มันไม่ช่วยอะไรเราเลยครับผมท่านผู้ชมนะ โอเคนะตอนนี้ผมได้อย่างที่ผมขอไปแล้วนะที่เหลือคือรอบเท่านั้นครับผมท่านผู้ชมนะ ได้อย่างที่ขอไปเรียบร้อยท่านผู้ชมนะคูณ3กับ Y 4นะโอเค6รอบผมว่าน่าจะได้แค่นี้ท่านผู้ชมนะ เพราะว่าผมไม่เคยได้เยอะหรือมากกว่านี้เลยครับผม ดูซิว่า 30,000 เนี่ย มาเร็วไปไวหรือเปล่า มาเราพร้อมเราไปลุยกัน6รอบ Y 4ตัวเริ่มต้นที่คูณ3รางวัลชนะคูณ3ครับผม Y ล็อกสวยๆเพื่อนเข้าล็อกช่อง2ยังไงก็จบนะท่านผู้ชมนะ มันไม่ล็อกให้หรอกนะ ถ้าล็อกมันก็จะโกงเกินไปเว้ยท่านผู้ชมนะถ้าล็อกช่อง2อ่ะ ก็คือเปิดยังไงก็ big win ทุกเปิดอะถ้าล็อกช่อง2อะ Y 4ตัว สวยงามครับผมปล่อยไหลไป โอ้ big win เฉยๆนะไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะถ้ามีตัวที่5มาด้วยนะมังกรแดงนะรับรองกันเดือดแน่นอนครับผมท่านผู้ชมนะ แต่ตอนนี้เราก็อุ่นใจครับผมมีเงินอยู่กลับมาที่ 20,000เหลือ3รอบนะขอแบบใหญ่ๆหน่อยเพื่อนใหญ่ๆได้ไหม โอ้โหค่าตัวนี้มาอ้าวมาท่านผู้ชมนะผมไม่ได้ดูครับผม เรียบร้อยนะดากอนวินครับผมท่านผู้ชมนะ เรียบร้อยอีกแล้วนะสำหรับ AW8 ไทยกันนะผมท่านผู้ชมนะโอ้โหเดือดจริงๆครับผมท่านผู้ชมนะ เดือดสุดๆครับผม คูณ3ไงมันก็เดือดอยู่แล้วท่านผู้ชมนะยังเดือดครับผม 50,000 กว่าแล้วผม มาอีกเพื่อนอุ้ย ถ้ามังกรม่วงมานะ ตัว J ครับผมเรียบร้อยท่านผู้ชมนะ big win นะยังไงโอ้โหซื้อ 30,000 ล่อไป 70,000 นะผมท่านผู้ชมนะกำไรหน่อๆที่ 40,000 บาทนะ ยังไม่จบนะครับผมคลิปนี้ยังไม่จบท่านผู้ชมนะ ผมมีให้ดูนะอันนี้ผมแบบ จะแทงซื้องบเยอะตลอดก็ไม่ได้ครับผมท่านผู้ชมนะ ผมจะมาให้ดูนะผมสำหรับคนที่งบน้อยนะมันมีซื้อขั้นต่ำที่600 บาทท่านผู้ชมนะผมจะมาซื้อให้ดูว่า2รอบเราจะได้กำไรหรือเปล่าสำหรับ600 บาทนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะหาว่าผมซื้อเยอะยังไงก็แตกผมไม่จริงครับผม ซื้อเยอะมันบางทีมันก็ไม่แตกครับผมท่านผู้ชมนะ เรามาดูกันที่ว่า600อ่ะสัก2รอบไป จะได้อะไรไหม อุ้ยวาย3ตัวแล้วครับผมท่านผู้ชมนะที่เหลือขอตัวคูณกับรอบพอครับผม เฮ้ย อันตรายเนี่ยท่านผู้ชมตัวคูณไม่มาเลย ถ้าตัวคูณไม่มานี่เราแทบไม่ได้อะไรเลยนะท่านผู้ชมนะคูณ2ครับผม ได้เยอะจังวะรอบนี้ เฮ้ยคูณ3สวยงามท่านผู้ชม ขอรอบเพิ่มอีกสัก2รอบขอไวอีกสัก2ตัวเฮ้ยขอเยอะเลย น่าจะไม่มีนะท่านผู้ชมนะได้น้อยกว่ารอบที่แล้วแค่ตัวเดียวนะวายนะแต่ถ้ามาล็อกสวยๆยังไงก็ big win ทุกเปิดเอาดิ มาเพื่อนล็อกช่อง2 3พอนะ2 3มาผมก็อุ่นใจครับอ้าวเรียบร้อยท่านผู้ชมนะโอ้โหโอ้โหผมนึกว่าช่อง3ด้วยนะ ถ้าช่อง3มายังไงก็เดือดท่านผู้ชมนะถ้ามันมาอ้าวไม่เป็นไรท่านผู้ชมนะ ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมแค่นี้ก็เดือดแล้วผม360 บาทนะผม มังกรม่วงมังกรโหมังกรม่วงมานี่ช็อกโลกกว่าเดิมท่านผู้ชมนะ อะไรวะเนี่ยเปิดฟรีหรือเปล่า ซื้อ600ครับผมกำไรแล้วตอนนี้ครับผมท่านผู้ชมนะ โอ้ easy อีกแล้วผมวันนี้อะไรก็ดีไปหมดนะท่านผู้ชมนะ โอ้ซื้อ600อีกรอบมึงได้ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเลยอะไรเต็มเลยถ้ามัน warp นะท่านผู้ชมนะดูดิ กำไรท่านผู้ชมยังไงกำไรครับผม360 บาทกำไรเลิกดิพอแล้วท่านผู้ชมนะใครอยากเล่นตามมาเลยครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ AW8 ไทยนะท่านผู้ชมนะตามมาตามมาฝากไว้ตามช่องนี้ไว้ด้วยท่านผู้ชมจะแจกกันนะท่านผู้ชมครบ300 sub แจก300 บาท10 รางวัลแล้วกันนะไปละบ๊ายบาย